เลย
วันนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดบนเกาะกันนะครับ ใน Minecraft โอเคนะครับ แล้วผมก็มาเอาชีวิตรอดอยู่บนเกาะนะครับมา โอ้ นี่เหรอ skin มาแล้ว skin นี่มันใครวะเนี่ย เดี๋ยวไปตัดไม้กันก่อน เมื่อกี้ มา ผมจะมาตัดไม้นะครับ มา มันจะไม่แหลกมากนะ เฮ้ย ผมรู้แล้ว เอ้า มันหายไปไหนแล้ววะ น้องผม มันคือโซดาป๊อป น้องผมใส่ skin โซดาป๊อปนะครับ ผมรู้เลย เห็น skin มาแต่ไกล ไป ตัดไม้กันก่อน ไอ้ฆาตกรนะมันจะโผล่มาตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็ได้นะ เรื่องของมัน อ้อ มีแตงโมด้วยเว้ย หุย
พี่เต้
เสียงอะไรอะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ยังมีเสียงกบ
วะน่ะ
เฮ้ย นี่มันยำเฟส
ตัวอะไรนะ ยำเฟสหรือเปล่านะ
ไม่ใช่แล้ว อันนั้นมันหน้าเขิน เอ้า มันหายแล้ว
อยู่ข้างหลัง เฮ้ย
นี่ต้องเรียนหนังสือ
ช่างมัน ไม่ต้อง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เธอรีบตัดไม้ รีบหาของครับ ตุ๊กครับ ฆ่าแกะเพื่อเป็นเตียง โอ้โห มากันเป็นสองตัวเลย มากันเป็นคณะ มากันเป็นคณะ ฝากดูหลังให้ด้วยนะ น่ากลัว
ดูอยู่ ดูอยู่
แม่งมากันเป็นคณะเลย
โดนสร้างบ้านเลย
มันไม่ทำอะไรเราใช่ไหมไอ้พวกนี้
ก็ไม่รู้ อุ้ย กลัวโดนตุ๋ยมากเลยอะ
รู้ไหมมันจะตุ๋ยเราอยู่ เป็ดวันสุดท้าย อุ้ยอุ้ยเจอเปรตวัดสุทัศน์ใช่ไหมเมื่อกี้
แล้วก็เจอ
เปรตวัดสุทัศน์ ถ้าทุกคนนะช่วยกันกดไลค์กดติดตาม ผมจะได้เตียง 3 2 1น่าจะมีคนกดไลค์หรือไม่ก็กดติดตามหรือไม่ก็ดูคลิปนี้อยู่นะครับ มาผมได้เตียงแล้ว โว้ผมได้เตียงมาแล้วเว้ย
เอาเต็มเลย
ช่วยกูด้วย เปรตมันจะเอาคอกูแล้ว โอเคผมก็นอนไปที่เรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยใครดันกูวะ
โอ้ยผีพาย จะดึงผมตกน้ำ
เยี่ยวอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บ
มันรอไม่ได้มันจะกัดคอมึงอยู่นั่นน่ะ
เยี่ยวก่อนเยี่ยวก่อน มันขึ้นไปได้
ระหว่างนี้ผมก็ต้อง โอ้ ยังไม่ทันได้ไปเลยเปรตวัดสุทัศน์โผล่มาเลย
ระวังผีด้วย
เปรต โอ้ผีเป็ดผีเป็ด ผีเป็ด ผีเปรตมาแล้ว โอเค ดีนะครับที่ทุกคนที่ผมหนีพ้นเอาไม่พ้น ไม่ต้องไปสนในเปรตวัดสุทัศน์นั่นหรอก
อยู่ดีๆอยู่ดี
โอ้โห
อยู่ดีหยุดหิวได้ไงวะ What the fuck
ทำ pickaxe ไปนั่นด้วยนะ ทำ pickaxe ไปขุดหินด้วยนะวันนี้
นี่คือแตงโมที่กินอาหาร ตอนนี้ค่อนข้างแตงโมเยอะ เอามาเยอะๆเลย
เปรตวัดสุทัศน์เลย
อาหารจำพวกแตงโม
โว้ ปลาเราขุดหินกัน มันมุดดินหนีแล้วมันมุดดินหนีแล้ว โอ้
ไม่ไหวว่าเลย อะไรต่อไป เราต้องอยู่ที่ที่มันไม่สูง เราต้องอยู่ที่ที่มันต่ำๆ
เราโจมตีมันได้ไหมอะ ที่จะล่อมันไปทางอื่นเลย
ไป หรือว่าไซเลนเฮดวะ
มันคือThe Molder หรือเปล่า The Molder ไง The Molder นี่ไงเจอชั้นหินแล้วขุดลงมาขุดลงมา ออกออก
เออกุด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 
เจอชั้นหินแล้ว โอเค แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำนั่นนั่นเกือบถึกทับ
เว้ย
โอเค นอนเข้าสู่วันที่สองกันเลย
ไป
เอาทำไมนอนไม่ได้ อ่ะ นอนดิ ไอโซดาป๊อปนอนดิ
โอ้ยมันอะไร
เฮ้อดูหน้าผมสิครับเฮ้อเหมือนอาเบะเลย โอเคเช้าแล้วเราลองขึ้นไปไหม เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปตัดไม้นะ โอเคไหม
โอเค
ไม่รู้ว่าไอเป็ดโมเดิร์นนะมันยังอยู่หรือเปล่า น่าจะ
เวลาคือของ กาก
โอ้โห ไอเป็ดโมเดิร์นมัน spawn อีกแล้ว ลงก่อนละ มึงอุดไว้หา อุดไว้หาสเวตมึงอะ อย่าอุด อย่าอุดพี่ อุดไว้ทำไม อุดลงไปเลยแล้วกันมา โอเค ได้ไม้มานิดหน่อย
นี่
แต่ก็พอ แต่ไม้ก็พอใช้ได้ปะ
นี่มีอะไรมาโชว์
นี่อาวุธ
นี่อาวุธนี่แล้ววิ่งโหดด้วย
ไหนดูดิ ไหนดูดิ
นี
หูหอกด้วยหูขวานโอ้โห
่ ก็ลองทำได้ไหม
ป้าเราไปตัดไม้กันเถอะ ไอเป็ดโมเดิร์น
ดีนะที่เซฟไว้
โอเค มันเฝ้าอยู่หน้าทางเข้าเราเลย อุดรูไว้อุดรู ตีตีน โอ้ยทำไมมันตีกูโดนตลอดเลยไอเป็ดโมเดิร์นพวกนี้ปลา
ก่อนเลย
โอ้โหทุกคน ผมจะพาอะไรขึ้นไปดูนะ มาเป็นแก๊งสเตอร์เลย ไอ้เปรตพวกนี้ มันคือผีเปรตนะครับ ผมว่าผมเอา mod มันออกแล้วกัน ผมว่าผมเอาออกนะ เพราะว่ามันเกิดเยอะเกินไปแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เฮ้ย นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เฮ้อ
เฮ้ย มันเกย์
ไม่ได้เป็นเกย์ แต่มันเป็นแบบนี้ โอเค จบ